โอ้ เบาๆก็ได้
ไง
ไอ้ค่ะไอ้ยังก็โฮมสเตย์อ่ะที่นาขั้นบันไดมีนังไดปางมะโอ
เอามาโอ๊กอ่ะ
ค่ะ
มีนี่อ่ะ
ไป
เห็นกิโล
มีนี่
ไกลแน่เนาะ
ครับ
มาไกลแล้วเนาะโอเค
ไกลอะครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามาตั้งไกลแล้วไงบอกว่ามันอยู่ตรงไหนขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวทาง
นึกว่ามาไกล
<laughs> มาไกลตั้งไหนครับ
แต่ก็ใช้ได้เลยเนอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้ไปนะ เราลองขึ้นรถเข้าไป
เรานั่งหลังนะ
ฮะจะนั่งหลังเหรอไป
นั่งหลัง
ลงไป
ที่เรานั่งรถมาก็กี่กิโลอะจาก ที่จอดรถอะ
ที่จอดรถนี่เหรอครับประมาณ500
ที่เรามาเนี่ย
เมตรเองครับ
เหรอ
ไม่ถึงกิโล ครับ แต่ว่าเราไม่เคยมาเนี่ยมันดูเหมือนจะไกล
มันไกล
แต่ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือแวบเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
นับดาวโฮมสเตย์มีบ้านอยู่สองหลังนะ ชมดาว แล้วก็ดาวดิน
พาไปดูข้างในนะครับ นี่เป็นพื้นไม้นะครับมันจะไม่ดัง
ขอทำอยู่สองหลังมันมีสัญญาณมันมีไฟฟ้านะ
พาเข้าไป นี่นอนได้สองคน
มีมุ้งแต่ว่ายังหมดกลางเพื่อเขาบอกว่ายุงแค่นี้แต่ที่นอนนุ่มนะ ที่นอนนุ่มอยู่ ในห้องห้อง ผ้าขนหนู โอเค
มามีห้องน้ำข้างๆห้องน้ำอยู่ข้างๆ
ห้องน้ำอยู่ข้างนี้เลย มาไกล
เป็นชักโครกนะครับ มีฝักบัว
มีอันนี้ห้องนะ แชมพูอย่างทั้งหมดเลย แต่มันมีสัญญาณเนอะ
ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับบอกไว้ก่อนไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตไม่มี
ไฟฟ้าก็มี
ดิบๆเลย
650
คนละ
อาหารเช้าเย็น
650รวมอาหาร2มื้ออาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้า
แม่น
มันก็จะมีน้ำดื่มมี ผลไม้ท้องถิ่นมาให้
เดี๋ยวค่อยดูอาหารเย็นเขา ตอนนี้กี่โมง
อันนี้
ขออนุญาตครับพี่
ครับ
จะกินข้าวสักกี่โมงดีครับ
ตอนนี้กี่โมง
ผมก่อนไปได้ดูเวลา
เดี๋ยวกี่โมงยก
ไม่รู้
วันนี้5 โมง
ครับ
กินข้าว6 โมงไหม
สัก6 โมงก็ได้เฮ้ย
ได้ครับ
เขามีรองเท้าให้ด้วย
นี่รองเท้า บูท เอาไว้ให้ใส่เดินเล่น ที่ทุ่งนา
อันนี้เบอร์น้อยสุด นี่เบอร์9ที่11เกิง ไปทางใด
ขวา
ไป ไปไหนนะ
ไป ปักเบ็ด
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ
ไปปักเบ็ดดีกว่า
ถ้ามีไซส์ของผู้หญิงอยู่คู่เดียวอะ ถ้าเอากิ้งโต๊ะขนาดจะต้องหัวเราะกันนะ รองเท้าคู่นี้พอได้พอดีเท้าเลยว่ะ สวยนะ มาแอวกันเนอะ ก็ค่ะดีเผยเกิน หน้าหนาวก็มาได้หน้าร้อนก็มาได้เนี่ย ร้อนนักเลย
หยุดกัน
สวยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เกือบ6 โมงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราให้เขาเอาข้าวมาให้ตอน6 โมงเย็น อันนี้เป็นบ้านของ หลังนี้นะครับเป็นบ้านของเจ้าของ
โอ้
ตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะว่าไม่มีสัญญาณ
สวยนะพอแล้ว
โทรศัพท์แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตใดๆทั้งสิ้น
ประมาณนี้เราเกิดไทยเข้าของ
ตอนนี้กี่โมงแล้วจะ6 โมงแล้ว
เออพอมีสัญญาณเนอะ
นี้เรา รอข้าวนะครับ
ข่าว
เขากำลัง ทำอยู่ จะเสร็จแล้วเข็มจัดขันโตกเลย มันได้บรรยากาศเนาะ
ครับ มาเถอะครับ ครับผม
มีอย่างกินห้อง
มีน้ำพริก แล้วก็ผัดผักสอง แล้วก็ปลาทูทอด ไข่เจียวครับ
อยู่บนดอยมีปลาทูทอดอยู่นะพี่นะ
ครับ <laughs>
<laughs> โอ้โห
เนี่ย650มาดูแล
โอ้
ครับ
ฟักแมวปะ
มาคือเออแมวเนี่ยครับ
ฟักแมว
คือ <laughs> อะไรหัวจะก่อนคือ
<laughs> มาคือ ครับ
อันนั้นยอดมัน
อันนี้ยอดไอ
อันนี้แอปข้าวมันเหรอ
ครับอันนี้ข้าวครับ ถ้าข้าวบอกป้อยอย่างใดก็เอิ้นผมนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับไข่เจียวปลาทูทอดน้ำพริก ผัดผักผัดยอดฟักแมว
ก็ดูแลดีมากเลยนะ ยก
โอเคเลยนะ
โอเคกาตอนเช้ามีข้าวต้มใช่ไหม
อาหาร เช้ามีข้าวต้ม
ห้องพักก็ยังดีเลย
แล้วมีแค่เนี่ยแค่สองหลังหนึ่งสองห้องน้ำในตัวด้วย
อันนี้ private มากเลยเนอะก็เฮามีก็เฮาว่างอ่ะ
ไม่มีใครเลยนะมีสองคน
ไม่มากับหมู่ขนาดก็โอเคอยู่นะแต่บุ้ยเพิ่นจะก่อไฟนี่
ถ้าใคร เดี๋ยวเขาจะก่อกองไฟตรงนี้ให้แล้วก็เอาข้าวโพดมาปิ้งกิน
ตอนนี้หน้าฝนมันออกแต่อากาศเย็นนะโอเคเลยนะบ่มาฮ้อนแมงเลยถ้าหน้าหนาวก็ต้องอู้ถึงละว่าจะหนาวขนาดไหน
เดี๋ยวข้าวนี่จะเริ่มเกี่ยวเดือนต้นเดือนพฤศจิกาใช่ไหม พี่เขาบอกเมื่อกี้นี้
ลูกอะ มันยังมาออกรวงเลย
ใครที่จะมาก็ต้องจองมาก่อนเนาะแต่ถ้าแนะนำให้มาเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มอ่ะ สี่คนอะไรประมาณนั้นน่าจะ
โอเคอยู่อะ
สนุกเลยเอาอะไรมาดื่มกันนะ
มันมีห้องน้ำในตัวเนอะ
เย็นนะเนี่ยตอนนี้6 โมงกว่าๆนี้อากาศเย็นเลย โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
น่าหักดีเนาะ มีห่อข้าวอ่ะ เพิ่นบอกว่าข้าวบ่ปอขอแหมก็ได้เนอะ บ่เสี่ยงกะ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูอันนี้น้ำพริกอย่างมูเนี่ย ปลาทูปลาทูแกะเรียบร้อยละ มันจ๋า อร่อย
กินมืออร่อย
มือเป็นปลาทูเรียบจริงอะ
นี่ยอดฟักแมวนี่
เราจะกินข้าวโพด ปิ้งแล้วก็จะนอนเลยเพราะว่า
ตอนเช้าก็จะมีข้าวต้มกับกาแฟนะ มีโอวัลติน กาแฟแล้วแบบกาแฟดริปเอง
ช้อนไม้ไผ่ กาแฟเขาคั่วเองใช่ไหม
กาแฟปลูกเองคั่วเอง
ปลูกเองคั่วเองเหรอ
โอ้ข้าวต้มครับ โอ้ ผมให้ไข่คนละ2 ฟองเลยนะ
ข้าวต้มตอนเช้าเนอะ อันนี้ที่บอกว่า
เซตตอนเช้ามีข้าวต้มมีไข่ต้มแล้วก็ไอ้กาแฟดริป
ข้าวต้มนี่ก็อิ่มเลยนะ
จัง
กันกะ
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ
อ่าส้ม